คำสุดท้ายที่พระองค์ตรัสไว้ ก่อนปรินิพพานก็คืออย่าประมาท นะ เพราะฉะนั้น อะไรเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความไม่ประมาท พระตถาคตบอกว่าสำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท นะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ การเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับกายก็เรียกว่าเราสำรวมอินทรีย์แล้วให้เรา จับประเด็นให้เข้าใจว่าประมาทคืออะไรประมาทคือการส่งจิตออกนอก ไม่สำรวมจิตอยู่กับกายของเรา ถ้าเราสำรวมจิตอยู่กับกายของเราแล้ว ไม่ว่าอารมณ์อะไรก็เข้ามากระทบจิตใจของเราไม่ได้ นะ พระองค์จึงบอกว่าขณะที่เรา สำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่า <coughs> เธอนั้น นะ นำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้ว และเธอนั้นกำลังได้ซึ่งอมตะธรรม